ตารู้กติกาหรือยัง
อ่า
ซื้อของห้าอย่างห้ามตังค์ห้ามเกินหนึ่งพันบาท
โอเค
อันนี้มอ เอมอ อัน เรียกสาวนี้แม่
ซื้อของห้าอย่างแล้วตังค์ห้ามเกิน
โอเค
ว้าว
ของเล่น แม่ จริง ตายาย ฮึ
ซื้ออะไรดีนะ
ซื้อไหม
เดี๋ยวซื้อครบหรือเปล่านะ
เอาอันนี้
อยากได้ไหน
เอานี้
ติมต้องเลือกอันที่ติมอยากได้ที่สุดมาก่อนหนึ่งอัน
เอานี้ มันกี่บาทแม่
เดี๋ยวเอา
แพงไหม
ไม่แพงเท่าไหร่ ซื้อได้แล้วแต่ติม
เอานี้ เอานี้
มีหลายสีมีสีนี้ด้วย
ไม่อยากเอาอันนี้
จะเอานี้หรือว่า ร้อยสามสิบห้าบาท
ไว้ข้างใน
อ่า
อืมอัน ตามติมด้วย
เราก็พิมพ์เหรอ
ต้องใส่น้ำ ไป ต้องข้างใน
อยากได้เหรอ
ข้างใน
สไปเดอร์แมนอะไรสักอย่างข้างในเซอร์ไพรส์
จริงค่ะ
ไม่เอาไม่เอา ไปดูที่อื่นลูกมัน
มันเป็นเซอร์ไพรส์สไปเดอร์แมน
เมื่อกี่บาทแม่
มันไม่แพงเท่าไหร่ มันใช้แบงค์ hundred หนึ่งใบ
ไปดูที่อื่นนะลูกไป ไปดูหนังสือนี่เร็ว
เนี่ย เนี่ยเอาอันนี้
ป้าลูกอยากได้ ไปเอาไป
เอ้ยมันมัน คืออะไร
ไปดูอันใหม่ก่อนดู
มันคืออะไรนิ่มๆติงติง
ไหน
นิ่มๆอยู่นี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร
ติง โอ้มันเป็นกุชชี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ใช่เหรอ อืม มันเป็นอะไรเนี่ย
เบลสี
ระบายสีเปล่า
ใช่หวังเลยสติ๊กเกอร์ไม่เอาไม่ชอบแบบสีเท่าไหร่
อ๋อทำไมเดี๋ยวนี้ชอบซูเปอร์ฮีโร่เหรอ
ไม่พูด คาโซ่ ตรงนี้ดึงชอบซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ย ตรงนี้ดึงชอบซูเปอร์ฮีโร่แล้ว อ้าว
เอาอะไรดีนะ
ไม่เอาอันนี้
อันนี้เหมือนของติมเลยอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง เอาอันนี้แม่
ไม่เอาอันใหม่มั่งสิลูกเอาแต่อันนี้เหรอ
มันคืออะไร
ท่องได้ปะเนี่ย
ไม่รู้นั่นไปดูป๊าป๊าของป๊าป๊าเลือกเลย
มันคืออะไรแม่นี่
ติมจะท่องได้ไหมลูก อืม
นั่นคืออะไร ไข่ไข่คืออะไรไข่
ไข่ มีอะไรอยู่ในไข่
เอาให้ติมมะหมอมันมีเบบี
ใช่มันมีเบบีอยู่ข้างใน
ไม่ดู
ติมจะเลี้ยงน้องเหรอ ติมสนใจอยากเลี้ยงน้องเหรอ
ใช่
เอาไหม
ติมจะดูมันเป็นน้องผู้ชายเนอะ
มีน้องหลายคนเลย
น้องน้องผู้หญิงไม่เอาอยากเอาน้องผู้ชาย
น้องผู้ชายเอาชุดสีอะไรอ่ะเนี่ยมีหลายชุดเลยติม
เอาชุด ไม่เอาอุ้มติมอยากเอาน้องผู้ชาย
นี่
มีอันนี้สีสีอะไรใส่ชุดสีหมวกเป็นช้างเหรอ
ชอบตัวนี้
เอาตัวไหนดีอ่ะ
ตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอ
กี่บาท
สองร้อยห้าสิบสี่บาท
ได้ไหมแม่
ได้
โอเคอยากเอาจะไว้
มีหลายตัวเลยนะ
คืออะไร
สติ๊กเกอร์
ขอให้หน่อย
มีโจรสลัดด้วยนะ
ไม่เอา สติ๊กเกอร์ติมแปะไม่โมทุกวัน ดู เจอนี่
เจออะไร
เจอนี่ ขอบคุณยิง ไม่เอามันเป็นหมา หมา
อืมมันคือสัตว์ ของเล่นสัตว์เหรอ
ติงชา เอาดิไม่เอาดีกว่า มันหมวเป็นของผู้หญิง
เหรอไปดูหนังสือกันดีกว่าปะ
ไม่ไม่ไม่อยากเอาของเล่น
ขอหนังสืออันนึงอะไร นี่ของเล่นอะไรติม คุณหมอเหรอ
คุณหมอ คุณหมอ
สองอันเอาอะไรคะ
อยากดูป้ายอย่างนั้นคืออะไร ไม่ใช่บางนั้นคืออะไร
ไปดูซิไปดูลองไปดู
ไม่ใช่อย่างนั้น ไว้ทำลายแม่ ใครคืออะไร
อ๋อมันเป็นป้าย
แต่อันนี้ต้องซื้อหมดเลยโอเคไหมนี่ คือได้นี้นี่
แต่ว่าราคาเกินกติกามีอยู่ว่าให้ซื้อห้าชิ้น
อันนี้คือหนึ่งชิ้น
อันนี้ป๊าต้องซื้อนอกรอบละ
อ่า ดูดูก่อนดูก่อนเนี่ยเห็นไหม
ป๊าต้องซื้อนอกรอบละ
เดี๋ยวดูอย่างอื่นนี่ดูอย่างอื่นนี่มันไม่
ติงชา
มันเจ๋งเจ๋งชอบ อิงสิอิงเจ๋ง
อะไรอ่ะ
มันคืออิงเจ๋ง
อินเสก
อ่าวอลเปเปอร์ใช่ไหม
เอออันนี้มัน อะไรอ่ะ โอ้
มันคืออะไรข้างหลัง
เป็นนั่นนี่ไงลูก เป็น spy
บ้าบ้าอันนี้อะไร
ดิชอบสปาย
อันนี้คืออะไร เอ บี ซี เหรอ
เอ บี ซี
ดิชอบสปาย
เป็นอะไรอ่ะ เป็นที่แปะๆเหรอ
อืมใช่
นี่เอาสปายยังไง
ใช่ มันจะเป็น spy ไงคือเราจะไปดักฟังหมาม้าว่าหมาม้าพูดอะไรบ้าง มันจะมีคู่มือบอก
นี่เอาสปาย
นี่อะไรเนี่ย
ถึง ไม่ไม่ไม่อันนี้
ใช่หรือเปล่า
อันนี้รู้ always
ใช่ มันเป็นตัวโอลิฟ
นั่นคืออะไรมันตัวหนังมันเป็น
แครอทไง
ข้าว ข้าว
โอ้ โอ้ผมว่ามันดีกว่ามันดีกว่านี่ไง
หนังสืออะไรเป็น
แมงมุม
Spider เหรอหนังสือ insect เหรอโอ้นี่อะไรอะไดโนเสาร์
มันเป็นแบบอื่นนี้ เป็นแครอท
อ๋อ ฟิล์มนี่ ฟิล์ม
ขอให้
จะรู้
ที่เอานี้
มันคืออะไรอะ
คอมไม่บีแน่ๆดูบอกแล้ว ป๊า ป๊ามาเลย
อะไรเกี่ยวกับเล็กๆสักอย่าง
มันเป็นดาวเสาร์
โอ้แต่ติมจะอ่านได้เหรอลูกมันเป็นหนังสือพี่โตหรือเปล่า
ตัวอย่าง
ยังไม่รู้
ไม่มีตัวอย่างอะ
ว่าหนังสือพี่โต
ตัวอย่างไหม ราคาร้อยห้าสิบบาท มันเยอะแล้วลูก
บ้ามามาบอกเอาเอาสื่อหนึ่งตัว
เอาของเล่นอัน puzzle ไปนะไป
อืออือ จริงอ่ะเอาของเล่น
ได้ได้ให้ลุงซื้อเราได้เพราะหนังสือ
อยากเอาตัวใหญ่ตัวนั้น
โหแต่ตังค์เราน่าจะไม่พอนะถ้าเอาตัวใหญ่ตัวนี้ต้องไปไว้ในโนคาเฟ่เลยติม
ใช่
ใหญ่ขนาดเนี้ย
ดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อน
ติมมาทางนี้ติมแล้วทางนี้มาของ
อืม
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ ไม่รู้ ผู้สมัง
ไปหมดเหรอ ไปหมดเหรอ
อันนี้ผู้สมัง ผู้สมัง
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่ แล้วนี่อะไรเนี่ย
อัน
วอลเกอร์คิด
นี้ก็คลิปอันนี้
อ๋อทำแบบเปิดเพลงใช่ไหมลูก
ดีเจใช่ไหม
ดีเป็นดีเจใช่ไหม
ดีเจ เนี่ยเอา
เอาไหนล่ะ
เกินยัง เพราะว่ามาหน่อยจึงดู มึงได้อีกตัวหนึ่งโอเค
อ๋อน่าสนใจ
เออสนใจเนี่ย แต่ถ้าอันมันอันนั้นก็คือเป็นแค่ใบเดียวอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อใช้มือตีแต่นี่ใช้ในนี้ อ๋อโอเค เอาไหม เอาไหมแต่ต้องตีนะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งไง
อืม
อ่าแล้วไงตีไหนไหนตีตี ยังไง จะเอานี้อ๋ออันนี้อ๋อนี้ อันนี้เหรอ
แล้วมันจะเป็นเพลงไหมลูก
แต่เราไม่ต้องไปไม่ต้องไปปรับอะไรใช่ไหมก็คือ
อืม
อ๋อโอเค
ที่อยากเอาอยากเอา
เอาไหนเอาไหน
อันนี้
โอเค
ถ้าติงได้พึ่งของเล่น
ไหนไหนไหนใช่
อันนี้คือมันต่อได้กี่อย่างครับ
ใช่
อ๋อมีสามอย่างนี้มันมีคู่มือในนี้ไหมครับ อ๋อ
ได้อยากนั่ง
ขอดูหน่อยได้ไหม เตรียมเตรียมนี่แม่ หนังสือไม่เอาออกไม่เอาหนังสือออก
ทำไมมึง ติงอยากมาติงอยากนั่งตรงนี้
ป๊าป๊าลูกอยากนั่งแล้วลูกอยากไปแล้วป๊าป๊า
ฟ้าจิงเบื่อ
นี่ไงเป็นอย่างนี้ อันนี้นะครับเป็นเงินที่เราจ่ายไปนะครับทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทเกินมาเท่าไหร่ครับ
เออ
ห้าร้อยสี่สิบแปดบาทป๊าป๊าซื้อเกิน